สวัสดีนักเรียนระดับชั้นม.1 ทุกคนนะครับ ในช่วงบ่ายประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ สาเหตุ การเข้ามายึดครองของชาติตะวันตกนะครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ช่วงนะครับ ก็คือระหว่างพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 22 และอีกช่วงหนึ่งก็ระหว่าง พุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 25 นะครับมาดู ช่วงแรกก่อนนะครับ ก็คือชาติตะวันตกที่มีประวัติสำคัญก็คือ โปรตุเกส และสเปนนะครับ จุดมุ่งหมายก็คือเข้ามาต้องการสินค้าเครื่องเทศนะครับ ในเอเชียนั่นเอง นะครับ มาดูโปรตุเกสก่อน โปรตุเกสนะครับ ยึดครองเฉพาะเมืองท่านะครับ ที่เป็นตลาดการค้าและผูกขาด สินค้าเครื่องเทศนะครับ โดยยึดเมืองท่า มาเก๊าและยึด ครองแหลมมะละกานะครับ ต่อมา <coughs> สเปนนะครับ สเปนเนี่ยจะยึดครองเกาะฟิลิปปินส์นะครับ และขยายการค้า กับ ตะวันออกนะครับ และจัดตั้งเมืองท่าที่เป็นสถานีการค้านะครับ สเปนเนี่ย นะครับ สเปน จะมีการเผยแพร่ศาสนาคริสต์นะครับ โดยเปลี่ยนชาติพื้นเมืองนะครับเปลี่ยนชาติพื้นเมืองของ ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยให้หันมานับถือศาสนาคริสต์นะครับ <coughs> และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สเปนเนี่ยได้นำระบบจัดสรรที่ดินมาใช้กับชาวพื้นเมืองด้วย นะครับ ต่อไปในระยะที่2นะครับ ก็คือในช่วงที่พุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 25 นะครับ จุดมุ่งหมายของอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ย นะครับสองชาติที่เข้ามา ในอีกชาติหนึ่งก็ชาติสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ย นะครับ จุดมุ่งหมายคือเข้ามาปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ช่วงชิงความเป็นมหาอำนาจนะครับ ในของชาติตะวันตก นะครับ อังกฤษเริ่มอังกฤษก่อน อังกฤษนะครับ เข้ามาเนี่ยเพื่อจัดตั้งสถานีการค้าแห่งแรกนะครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยจะตั้งสถานีการค้าแห่งแรกที่เกาะปีนัง นะครับ ที่เกาะปีนัง แล้วก็อังกฤษนะครับลุกผ่านทางตะวันตกเข้ามาทางพม่านะครับ และรวบรวมพม่า ให้เป็นส่วนหนึ่งของอินเดียในยุคนั้น นะครับ ต่อมาฝรั่งเศส นะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามา ยึดครองอินโดจีนเป็นอาณานิคมนะครับ อินโดจีนเนี่ยก็จะมีเวียดนาม กัมพูชาและก็ลาว นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนำนโยบายกลืนชาติมาใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงชาวพื้นเมือง นะครับ เพื่อง่ายต่อการปกครองชาวพื้นเมืองนั่นเองนะครับ ต่อไป ประเทศสุดท้ายที่จะกล่าวถึง ก็คือเนเธอร์แลนด์ นะครับ เนเธอร์แลนด์เนี่ย นะครับ รัฐเนเธอร์แลนด์นะครับได้ออกกฎหมายจัดตั้งบริษัท อินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์นะครับและปกครองในหมู่เกาะอินเดียตะวันออกนะครับและก็ยึดหมู่เกาะอินเดียตะวันออก นะครับให้ตกมาเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้สำเร็จ นะครับและก็เนเธอร์แลนด์เนี่ยได้นำระบบกสิกรรม แบบบังคับ มาใช้ในชวา นะครับ นั่นคือเนื้อหา ของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำเนื้อหาที่ครูอธิบายไป นำไปตอบคำถาม นะครับต่อจากแบบฝึกหัดอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็คือหน้า67นะครับหน้าเดียว นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ